สวัสดีครับผมสัมพันธ์จากเพจหลงกึ่งมานิจกลครับวันนี้พามาดูงานติดตั้งนะครับแบบหล่อเสารั้วลวดหนามนะครับ3นิ้ว15รางยาว12เมตรนะครับแล้วก็เสารั้วลวดหนาม4นิ้ว15รางยาว6เมตรนะครับ มาดูการติดตั้งนะครับและการทำงานเบื้องต้นนะครับว่าการผลิตเสารั้วลวดหนามนั้นทำอย่างไรบ้างนะครับนี่นะครับก็ตัวอันนี้เรามันจะเริ่มกันตัวที่เสารั้วลวดหนาม4นิ้ว15รางยาว6เมตรก่อนนะครับตัวเสารั้วลวดหนาม4นิ้วเนี่ยเราจะใช้ลวด PCY 4เส้นเดียวกันต่อต้นนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกทำความยาวที่2เมตรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมาดูระยะนะครับนี่คือระยะที่50เซนนะครับ นับไป4ช่อง1 2 3 4นะครับตัวกั้น ส่วนแรกก็จะอยู่แนวนี้นะครับ นี่คือลักษณะตัวกั้นของเรานะครับจะร้อยลวดทั้งหมด4เส้นด้วยกันวันนี้ก็จะมีตัวกั้นหัวแหลมมาให้ลูกค้าได้ทดลองใช้งานด้วย1ตัวนะครับ นี่ก็กำลังร้อยลวดกันอยู่นะครับ ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับขั้นตอนแรกก็คือทำความสะอาดแบบนะครับแล้วก็ทาน้ำมันที่ตัวแบบ ตัวนี้ใช้น้ำมันทาแบบนะครับ รุ่นนี้แบบผสมน้ำนะครับ แล้วก็ ร้อยลวด PCY นะครับ ใส่ตัวกั้นร้อยลวด PCY อันนี้คือตัวกั้นหัวแหลมนะครับ ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ข้างในจะเป็นแหลมลึกลงไปนะครับ ข้อดีตัวกั้นของหัวแหลมนะคือจะได้ความยาวเสาที่เต็มนะครับตัวกั้นมาตัดตรงเนี่ยมันจะมีความหนา มันจะไปแทรกความยาวเสานะครับทำให้ความยาวเสาเนี่ยหายนะครับ แต่ในการผลิตตัวกั้นแบบหัวแหลมจะยากกว่ากันเพราะว่าต้องโหลดปูนให้เข้าไปไม่งั้นหัวจะแหว่งตัวกั้นแบบตัดตรงนี้ เมื่อปูนเสมอ แบบแล้วก็คือ จบนะครับเมื่อใส่ลวด PCY ในตัวกั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาใส่เหล็กคาดตัวกั้นนะครับเพื่อล็อกให้ตัวกั้นอยู่ในระยะแนวเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ช่างกำลังเลื่อนตัวกั้นมาให้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับมันจะเป็นกล่อง เพราะตัวกั้นของเรามันแต่ละช่องมันอิสระกันไง เราใช้นี่เป็นล็อกแนวให้เป็นแนวเดียวกันทีนี้มันจะมีหนึ่งเทคนิคพี่บางทีถ้าปูนพี่เหลวไปเนี่ยน้ำปูนมันจะเข้าไปในตัวกั้นเราจะใส่ฟองน้ำใส่กระดาษใส่อะไรก็ได้นะครับเพื่อกันว่าไม่ให้ปูนมันท่วมลวดเดี๋ยวเราตัดลวดไม่ได้แต่ถ้าวันนี้ที่เราจะทำเนี่ยผมจะแนะนำให้สมปูนที่สลัมมันเละมันข้นนะครับ มันก็จะไม่เข้าตัวกั้นแล้วนะครับทีนี้การใส่น็อตเนี่ยให้ลอยขึ้นมาดีกว่าเพราะเวลาเปิดมอเตอร์เขย่าเนี่ยมันจะสั่นหลุดนะครับ นะครับ พี่ก็ให้ทางนู้นไปอันนี้เราไม่ต้องขันแน่นหรอกขันแค่ตึงๆมือพอเพราะว่า เดี๋ยวพอลวดตึงเนี่ยลวดมันจะกดตัวกั้นให้อยู่กับแบบเองนะครับ เพราะเนี่ยผมตั้งแบบเนี่ยจะให้ตรงกลางมันโก่งนิดนึงเพื่อให้ลวดมันตึงเนี่ยมันจะกดตัวกั้นให้อยู่กับแบบ น้ำปูนจะได้ไม่ลอดตัวกั้นนะครับ ตอนนี้ก็มาดูอะไหล่นะครับ ที่เรามาส่งมอบในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับที่เครื่องดึงลวดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟแบบ single phase นะครับ แบบเสียบปลั๊ก นะครับ เป็นตัวสเปคเริ่มต้นเลยก็นี่ครับ อย่างนี้ง่ายๆนะครับ ก็ตัวนี้ข้อดีคือพกพาสะดวกครับ ไปติดตั้ง งานที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีไฟ3เฟสนะครับ เสียบปลั๊กทำงานได้ทุกที่ครับ ก็เคยได้นำตามวิดีโอ YouTube นะครับ ตัวนี้ว่าคุณสมบัติเป็นยังไงบ้าง ต่อมานะครับ เป็นคานเขย่านะครับ ตัวนี้เป็นคานเขย่า ใช้สำหรับแบบหล่อ4นิ้วนะครับ พอสังเกตหน้าตัดความกว้างนะครับจำเป็นต้องให้ใช้ที่กว้างนะครับ แต่ไปใช้กับ3นิ้วได้ครับ คือตัวด้านข้างนี้ พอใช้กับ3นิ้วเนี่ยเราจะจับแบบทะแยงนะครับ ก็จะล็อกอยู่ได้เหมือนกัน ลูกค้าจะได้ไม่ต้องซื้อทั้ง3นิ้วและ4นิ้วนะครับ ใช้ตัวเดียวจบนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวกิ๊บล็อก T16 4 มิลนะครับอันนี้มา190ชุดนะครับ ใช้ทั้งตัว 4 นิ้วแล้วก็3นิ้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกอะไหล่ จีปาถะนะครับ ที่ใช้กับตัวแบบหล่อนะครับ เหล็กคาดตัวกั้นนะครับ เป็นเหล็กกล่อง ไว้ใส่ล็อกตัวกั้น นะครับ เหล็กเสียบรูร้อยลวดหนามนะครับ ใส่ด้านข้างนะครับ อันนี้4นิ้วแล้วก็3นิ้วความยาวจะแตกต่างกัน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกั้นระยะนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวกั้นแบบตัดตรง แต่ก็มีหัวแหลมมาให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ด้วยนะครับเผื่ออนาคตจะสั่งหัวแหลมเพิ่มเติม นี่ตัวกั้นแบบ4นิ้วนะครับ สังเกต4นิ้วกับ3นิ้วคือความต่าง นะครับ4นิ้ว4รู3นิ้ว2รูนะครับ แล้วก็จะเล็กใหญ่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ นะครับ โอเค ตอนนี้ทีมงานก็ทำงานร้อยกิ๊บล็อกอยู่นะครับใส่กิ๊บล็อกอยู่นะครับ ฝั่งนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว การใส่กิ๊บล็อกเสร็จมาดูนะครับว่า จับสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เสมอไหมอันไหนไม่เสมอเนี่ยตอนนี้เรายังแก้ไขได้ถ้าดึงลวดไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้ว นะครับ พี่ครับอันนี้นะตีหน่อย มันเหลื่อมกันอยู่ โอเคใช้ได้ละ เป็นการสาธิตตัดลวดตัวเปล่านะครับ เนื่องจากกิ๊บล็อกจับไม่สมบูรณ์นะครับ มี2ตัวด้วยกันเห็นไหมครับ ปลายกิ๊บไม่โผล่นะครับไอ้ปลายลวดไม่โผล่จากกิ๊บนะครับ เราก็จะทำการตัดนะครับ วันนี้จะตัดตัวล่างก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวใช้ถุงมือคลุมปิดกิ๊บล็อกไว้นะครับ ดูนะฮะ แต่เนี้ยจะแรงไม่เยอะหรอกมั้ง มา เพราะไอ้นี่แรงมันน้อยเพราะว่าตัวไอ้เนี่ยมันมีน้ำหนักใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเปล่าๆนะ เดี๋ยวอีกอันนึงลองเอาเปล่าๆดีกว่าไหมจิม อันนี้เป็นสาธิตการตัดเส้นที่2นะครับ โอเค มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ทะลุไม้เลยนะครับ ทะลุเก้าอี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นคนนี้ก็อาจจะ ทะลุล่างนะครับ แต่กิ๊บล็อกไม่หายนะ อยู่ในนี้ โอเค ทีนี้ พอหลังจากดึงลวดเสร็จสิ่งที่ทำต่อคือใส่เหล็กเรียบรูร้อยลวดหนามตัวนี้ อันนั้นของ3นิ้วมันสั้นต้องใช้อัน4นิ้ว ยาวใส่ทุกรูเลยนะที่มี อันเนี้ยต้องใส่ทีหลังนะห้ามใส่ก่อน ใส่ก่อนแล้วมันจะพันกับลวด มันจะไปขัดกับลวดไงลวดมันตกท้องช้างใช่ไหม พอนี้มันตึงแล้วมันมีเส้นบนเส้นล่างมันอยู่ตรงกลาง ถ้าบางคนเอ้ยกูใส่ก่อนเลยคราวนี้ไปดึงแม่งขัดกันเลย
ค่อยๆใส่กันแล้วก็ค่อยดึง
ดึงเสร็จแล้วค่อยมาใส่ ใส่ให้สุดเลยนะพี่แล้วห้ามลืมนะถ้าลืมสิ่งที่เกิดคือ น้ำปูนเชื่อมถึงกันเอาเสาไม่ออกนะครับ แล้วก็เทเสร็จ1 ชั่วโมงต้องมาเอาออกด้วยนะถ้าไม่เอาออกสุดท้ายต้องแยกทิ้งนะ แยกทั้งแนวเลยนะ เพราะมันจะเอาไม่ออกแล้ว อย่างวันนี้เทเสร็จ6 โมงอ่ะทุ่ม2 ทุ่มต้องมีคนมาเอาออกอ่ะ นี่ครับใส่เหล็กเสียบรูล้อหนาเสร็จแล้ว โอเค ทีนี้สิ่งต่อไปที่ทำคือเทปูนเลยพี่เดี๋ยวทีนี้เรามาดูสูตรปูนกันนะครับ พามาดูนะครับ ขั้นตอนการทำงานต่อนะครับ ก็เนี่ยครับตอนนี้คือตัวแบบเสารั้ว4 นิ้ว 15 รางยาว 6 เมตรเนี่ย ทำการเตรียมแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วดึงลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนการ เทคอนกรีตนะครับ นี่ นะครับตัวนี้ใช้โม่ผสมนะครับเป็นรถเข็นมาใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับ ส่วนอีกตัวนึงนะครับเป็นตัวเสารั้ว3 นิ้ว 15 รางยาว 12 เมตรนะครับวันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วเช่นกันนะครับแต่ยังไม่ได้ ทำการสาธิตเทนะครับเพราะว่า วันนี้ค่อนข้างจะเย็นและอาจจะไม่ทัน นะครับก็แต่หลักการทำงานเหมือนกันครับ ก็มาดูความเรียบร้อยของตัวงานนะครับ อันนี้คือตรงช่วงข้อต่อ ครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เหลือนะครับ เหล็กเสียบรูล้อลวดหนามนะครับ เพจยกหัวเสาของตัว3 นิ้ว ของตัว4 นิ้วนะครับตัวกั้น4 นิ้วตัวกั้น3 นิ้วนะครับตัวกั้นหัวแหลม3 นิ้ว ก็ประมาณนี้นะครับ แบบเสารั้ว4นิ้ว6เมตรเนี่ย15รางเนี่ยใช้ปูนโดยประมาณ 0.9 คิวนะครับ ไว้เทียบก็ เกือบคิวแล้วครับ ถ้าใช้ โม่ผสมอย่างเงี้ยนะครับโดยประมาณนะครับ8โม่นะครับจะเหลือปูนนิดหน่อย นี่เมื่อเทได้ที่นะฮะก็ดึงเข้ามาครับกระจายให้ทั่วแบบ คนเทแบบ ไม่ต้องพิถีพิถันเลยครับเทมาเลย เดี๋ยวเราปาดเอง เมื่อโหลดปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เปิดมอเตอร์เขย่า ทีนี้เรามาดูพวกฟองอากาศที่มันปุดๆนะครับ ก็คือให้พื้นมันแน่นนะครับ ปูนด้านล่างเนี่ยมันแน่น ผิวตัวเสาเนี่ยมันจะได้เรียบเนียนนะครับ เสาก็จะมีปูนแน่นทุกอนูนะครับ ไม่มีฟองอากาศอยู่ภายในนะครับ ตอนนี้เขย่าช่องที่2เสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนไปช่องอื่นนะครับข้างล่างนี้จะมีตัวเขี้ยวจับตัว เหล็กอยู่นะครับ เพื่อให้ล็อกให้แน่นนะครับเขย่าจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง เราก็วางไว้ที่กึ่งกลางนะครับ ทีนี้มีเขี้ยวปุ๊บ เขี้ยวก็มาล็อกข้างล่างนี่นะครับ มันตรงสันครับ ให้มันล็อกข้างล่างแบบนี้นะครับ ก็ขันให้แน่นครับทีนี้ก็เปิดเสียบปลั๊กเป็นอันใช้ได้ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับการเทรนนิ่งนะครับ งานติดตั้งนะครับแบบหล่อเสารั้ว4นิ้วนะครับ6เมตรแล้วก็เสารั้ว3นิ้ว12เมตรนะครับค่ำมืดดึกดื่นเลยนะครับแต่เราก็ไม่หนีไปไหนครับเทรนนิ่งจนกว่าลูกค้า จะมีความเข้าใจแล้วก็งานเสร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ ฝากติดตามด้วยครับสำหรับเพจโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับแบบคอนกรีตอัดแรงนะครับสวัสดีครับ